ว่าไงวันนี้หนูออกมาเดินเล่นเหรอลูก หืม อ้วน โอ้ หืม ไหนดูสิลูก ดูดิน้ำมูกอ่ะเดี๋ยวเช็ดนะลูกนะ กลับไปกินข้าวนี่มานอนเหรอ <laughs> หาอ้วน หาอ้วนอ้วนอ้วน เนี่ยเดี๋ยวจมูกเดี๋ยวต้องไปเช็ดทำความสะอาดจมูกนะลูก หืม อุ้ย เฮ้ยไปไหนเออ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 ไปไปรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วแล้วหนูเดินมาไกลทำไม ฮะหนูเดินมาไกลทำไมฮะ เดินไปไหนลูก เออเอาเอาเอาระวังระวัง เอา อืม ให้เดินเล่นลูกไปเออ อาฉี่ลูก อย่าฟื้นเดี๋ยวต้องกลับไปเช็ด ให้นี่นะลูกนะ หืม โอ้สวยจังเลย สวยกว่าเดิมอีกเยอะเลย นะอ้วนอ้วน อ้วน หนูไม่เลียสิลูกไม่เลียเดี๋ยวมันสกปรก ออกมาแล้วไม่เลียลูก ฮะ ออกมาแล้วโอ้โหโอ้โหระวัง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  ระวังไม่ตีลังกา ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา เดี๋ยวกระแทก ไม่เอาไม่ตีลังกา นอนเฉยๆเดี๋ยวตกเดี๋ยวมันตีลังเดี๋ยวมันกระแทกจมูก พี่จ้าทำไร จ้ามาดูพี่เหรอลูก หืม อ้าวไปเดินนอนเล่นกันเดี๋ยวลูก หืม พี่จ้ามานี่ลูกพี่จ้ามานี่ จ้ามานี่ นี่ดูพี่อ้วน จ้ามานี่ลูก พี่อ้วน เป็นไงลูก นั่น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  เดี๋ยว เดี๋ยวไปกินข้าวหิวข้าวหรือยัง พี่จ้ามานี่ลูก ข้าวยัง หืม อื สวยจังเลย อ้วน อ้วนไหนดูสิลูกไหนไหน ไหนป้าดูเต็มเต็มเลยสิโอ้โห ใครบอกว่าไม่สวย ฮะ สวยเสมอนะลูกเนาะ หิวข้าวยังพอยังอ่ะ หืม พอยังลูก หืม พอยังจ้าเอาอะไรเออจีจ้ามาตรงนี้ลูก จีจ้ามาตรงนี้ลูก กินได้เหรอ แกะได้เหรอ ฮะ ระวังลูกเอาเอา ได้เหรอลูก โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่ะกินได้เหรออ่ะ ค่อยๆกินค่อยๆกินค่อยๆกิน ค่อยๆกิน ได้เหรอลูกเอ้า เออ กินได้มั้ง เห็นไหมกินลำบากลูก กินลำบาก เล็มๆเอาพอ เออ อือหือ อ่ะเดี๋ยวป้าจับให้ อืม นี่นี่นี่เอาเล็มๆเอา พอแล้วมั้ง อันนิดเดียวพอ อืม จะเอาอะไร โอเคไหม โอเคไหมได้ออกมาสูดอากาศ โอเคไหมลูก อืม ออกมาพร้อมพี่ย่า โอเคไหม เดี๋ยวกลับไปกินข้าวลูก